เฮ้ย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 
เจ้าก้อนอิฐทำไมไม่สู้เลยกว่าเราจะเข้ามาได้
รังผึ้ง
พอดีเลยไม่ใช่เหรอ ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือไม่สู้เราเข้าไปตอนนี้แล้วจัดการพวกมันทีเดียวดีหรือไม่
จริงด้วย
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันเต็มเลยโอ้โห
ระวัง
เฮ้ยหนีเร็ว
ทำไมออกมาหมดเลย
มีปีศาจผึ้งเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
โอกาสนี้แหละเข้าไปเลยปะ
เฮ้ยฮึบฮึบฮะ อันนี้พวกเจ้าว่าถ้าปีศาจผึ้งนี่กลับมาเราจะทำยังไงดี
งั้นเจ้าอย่ามัวพูดมากรีบตีซะสินถงต้องพึ่งแล้ว
ระวัง
อุ๊ย
ไม่เป็นไรนะ
เจ้าทำอะไรอ่ะ
เปล่าที่นี่แคบเกินไปหอกของข้ามันใช้ได้ไม่ถนัดนัก
ไม่เป็นไร
ฮะ
อาจารย์เนี่ยมองการไกลจริงๆ เมื่อครู่เจ้าสองคนคิดว่าข้าแค่กินเนื้อย่างอยู่จริงเหรอ ใช้นี่จัดการเลย
ฮึบ อู้ฮะ
ติอี
ฮึบเอ้ย
เฮ้
เฮ้ยดี
อี
ฮะ
ฮิ
ฮะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮิ
นี่คงพอแล้วสินะเรารีบไปกันเถอะ
อย่าล้อเล่นนะ100 เม็ดนะ นี่เพิ่งกี่เม็ดเอง
ไม่อย่างนั้นเราเข้าไปข้างในเถอะรังผึ้งน่าจะอยู่ในนี้
ยังจะเข้าไปอีกเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เมื่อครู่ผึ้งมีน้อยรับมือง่ายถ้าข้างในมีเยอะจะทำยังไงเรา
หลบสิเมื่อครู่เจ้าไม่โดนต่อยไม่ใช่เหรอฮะ นี่ทางนั้นทางนั้น
รังผึ้ง